ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ การเงินขัดสน เงินไม่พอใช้จ่าย ลองหรือยังหกวิธีแก้เคล็ด เสริมดวงการเงิน ทำแล้วรวยมีแต่ความโชคดี ท่านผู้ฟังครับ เคยกันบ้างไหม ที่บางช่วงเวลา รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น เผลอๆบางครั้งอยู่ดีๆ ก็มีเรื่องให้เสียเงินโดยไม่ใช่เหตุ ถ้าท่านผู้ฟังรู้สึกเป็นแบบนี้แล้วก็ เรื่องแบบนี้ครูบาอาจารย์ท่านได้เคยแนะนำเอาไว้ ว่าต้องทำตามเคล็ดลับเสริมดวงตามนี้ดู เพราะแต่ละวิธีที่นำมาฝาก ท่านผู้ฟังสามารถทำได้อย่างไม่ยากเลย และเชื่อว่าถ้าทำตามได้ทั้งหมด หรืออาจจะทำได้บ้างเป็นบางข้อก็ดี ครับ ความเชื่อ โชคลาภ ดวงชะตา บางครั้ง บางคนอาจจะบอกว่างมงาย เป็นไปได้ยาก แต่ก็ต้องขอบอกเลยนะครับ ว่าเรื่องบางเรื่องไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อย่างวันนี้ก็เช่นกัน ผมมีเรื่องเกี่ยวกับวิธีแก้เคล็ด เสริมดวงการเงิน ทำแล้วรวย ทำแล้วโชคดีมาฝากกัน หกอย่างนั้นมีดังนี้ครับ สิ่งแรกที่ต้องทำ คือหมั่นเข้าวัดทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ครับ วิธีพื้นฐานที่สุด ในการแก้เคล็ดเสริมดวงการเงิน ก็คือการแก้กรรมหรืออุทิศส่วนกุศล และอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรนี่แหละ เพราะเชื่อว่า เราทุกคนอาจจะเคยล่วงเกินกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ซึ่งวิธีนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดการกับปัญหาเก่าในอดีต ให้จบสิ้นไป เพื่อให้เราสามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างสบายใจ โดยไม่มีชนักติดหลัง หรือกรรมเก่ามาฉุดรั้ง หรือสร้างภาระให้เราต้องแบกรับอีกต่อไป นอกจากนี้ การหมั่นตักบาตรทำบุญ จะเป็นการช่วยชำระจิตใจของเราให้สะอาดผ่องใส สลายความฟุ้งซ่าน ทำให้ใจเราเย็นลง มีสมาธิ โฟกัสกับการทำงานมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการเตรียมใจให้พร้อมสำหรับชีวิตดีๆ และเงินทอง ความร่ำรวยที่กำลังจะไหลมาเทมา อย่างที่สอง ใช้เงินที่หามาได้ตอบแทนบุญคุณบุพการี เรื่องนี้อาจจะพูดได้เลยครับ ว่าไม่มีการใช้จ่ายแบบไหน ที่จะได้บุญกุศล มากไปกว่าการใช้เงินทดแทนบุญคุณบุพการี นั่นก็คือคุณพ่อ คุณแม่ หรือบุคคลที่ชุบเลี้ยงเรามา ครับ เพียงแค่ด้วยการที่เราให้เงินท่าน เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของท่าน เพราะกว่าที่เราจะเติบโตมาได้ จนมีงานมีการทำ มีเงินใช้ ท่านต้องเลี้ยงเรามา ด้วยความยากลำบาก ท่านต้องทำงานหนัก และเสียสละโอกาสในชีวิตมากมาย เพื่อหาเงินเป็นค่านม ค่าเล่าเรียน หาความสุขต่างๆให้กับเรา เพื่อหวังให้เราเติบโตขึ้นไปมีอนาคตที่ดี และเป็นคนดีของสังคมนั่นเอง ซึ่งสมควรมากไหมล่ะครับ ที่เราจะต้องลืมไม่ได้เป็นอันขาด กับการทดแทนบุญคุณท่านทั้งหลายเหล่านี้ เคล็ดวิธีอย่างที่สาม หาตำแหน่งทรัพย์ให้เจอ ครับ ในเรื่องนี้คนโบราณเชื่อว่า สาเหตุของการทำมาค้าขายไม่คล่อง เงินทองไหลออกตลอด นี่ก็เป็นผลมาจาก การหาตำแหน่งทรัพย์ในร้านค้าหรือในบ้านไม่เจอ โดยปกติตำแหน่งทรัพย์ในร้านค้านั้น มักจะเป็นจุดที่เป็นเส้นทะแยงมุมกับประตูทางเข้าครับ หรือถ้าสังเกตดูดีๆ จุดดังกล่าวที่ว่านี้ ก็มักจะเป็นบริเวณที่ร้านค้าส่วนใหญ่ มักตั้งเป็นมุมเฉพาะ ไว้สำหรับการวางรูปปั้นแมวกวัก เพื่อกวักเงินกวักทอง ให้ไหลมาเทมา ซึ่งนอกจากรูปปั้นแมวกวักแล้วนะครับ บางที่ก็อาจจะเป็นกระถางต้นไม้มงคล ปลูกแล้วรวย จะได้ช่วยเสริมโชคลาภ อย่างเช่นต้นวาสนา โป๊ยเซียน ดาวเรือง ว่านรวยไม่เลิก เพื่อแก้เคล็ดเสริมดวงการเงิน และยังเป็นการตกแต่งหน้าร้าน บ้านเรือนให้สวยงามอีกด้วยครับ อย่างไรก็ดีครับ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ตำแหน่งทรัพย์ของบ้านและร้านค้านั้น ควรจัดวางในมุมที่โล่ง เป็นระเบียบ สงบนิ่ง และมีพื้นที่เพียงพอ สำหรับการวางรูปปั้น รูปภาพ กระถางไม้มงคล หรือสิ่งมงคลนั้นๆ เคล็ดลับอย่างที่สี่ ทำบุญเปิดโรงทาน เพื่อเลี้ยงข้าวคนยากจน บริจาคของให้คนยากไร้ ให้อาหารสุนัขและแมวจรจัด ครับ การที่เราจะเป็นผู้รับในสิ่งที่ใหญ่ จะเงินทองจำนวนมากๆ เพื่อก้าวไปสู่ความร่ำรวยได้นั้น เราควรต้องเป็นผู้เริ่มต้น จากการเป็นผู้ให้ก่อนทั้งสิ้น จากการทำบุญ ด้วยการเปิดโรงทาน เลี้ยงข้าวคนหิว คนขัดสน คนยากจน การบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ ให้กับคนด้อยโอกาส หรือการให้อาหารสุนัขและแมวจรจัด ที่ไม่มีเจ้าของ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการเสริมดวง ที่จะทำให้เราได้บุญได้กุศลอันยิ่งใหญ่ และยังเกิดความสุขในใจที่จะเกิดขึ้นกับเราด้วยครับ เคล็ดลับอย่างที่ห้า บูชาพระราหูเพื่อให้ถูกหวย ถูกรางวัลใหญ่ เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน ซึ่งวิธีนี้นะครับ จะเหมาะกับคนที่เฝ้ารอคอยวันที่หนึ่ง และสิบหกของเดือน อย่างใจจดใจจ่อ หากต้องการเสริมโชคลาภ ดวงการเงินให้เฮงๆ รวยๆ เร็วๆ ท่านบอกว่าให้บูชาพระราหู ด้วยการถวายของดำแปดอย่างหรือสิบสองอย่าง ซึ่งก็อาจจะประกอบไปด้วย ไก่ต้มดำ เหล้าดำ กาแฟดำ เฉาก๊วย ถั่วดำ ข้าวเหนียวดำ ขนมเปียกปูน และไข่เยี่ยวม้า ประมาณนี้ครับ เมื่อบูชาพระราหูแล้วว่ากันว่า สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นตัวขัดโชค ขัดลาภ อุปสรรคต่างๆที่ขัดขวาง ก็จะเลือนลางหายไป นำพาแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามา รวมทั้งทรัพย์สินเงินทองด้วย และเคล็ดวิธีอย่างสุดท้ายครับ ใช้เครื่องรางเสริมดวงการเงิน ครับ นอกจากการทำบุญและการถวายของบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อแก้เคล็ดเสริมดวงการเงิน และเพิ่มโชคลาภแล้ว การใช้เครื่องรางหรือวัตถุมงคล ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับ ในการเสริมดวงการเงินของเรา เพื่อดึงดูดเงินทองให้ไหลมาเทมา โดยเครื่องรางของดีที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันนั้น ก็คงมีอยู่มากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอไหลเขียว ซึ่งช่วยล้างอาถรรพ์ของคนดวงตก สำหรับคนทำมาค้าขายไม่ค่อยขึ้น เงินทองไหลออกตลอด หรือแม้แต่จี้ต่อเงินต่อทอง ซึ่งนอกจากจะเป็นเครื่องประดับที่มีความสวยงามแล้ว ก็ยังช่วยเสริมดวงการเงินให้ผู้สวมใส่ มีความร่ำรวยมากขึ้นอีกด้วยครับ ท่านผู้ฟังครับ กับหกวิธีที่ได้นำเสนอไป หากทำได้ ต้องเชื่อมั่นในระดับหนึ่ง ว่าสิ่งดีๆ ความสมหวัง ความสำเร็จ ทางด้านความเป็นอยู่ เงินทอง ต้องเกิดขึ้นกับตัวท่านเองอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามครับ ชีวิตของคนเรา บางครั้ง บางคราว บางวัน ดวงชะตาของคนเรา มันไม่แน่นอน ซึ่งความไม่แน่นอนนี่แหละ พระพุทธองค์ท่านก็เคยสอนไว้เสมอ ว่าคนเราต้องมีสติ ดำเนินชีวิตอยู่อย่างผู้ไม่ประมาท ครับ เจ็ดอย่างนี้ ห้ามประมาทเด็ดขาด ฝึกทำให้ได้ ฝึกทำให้ดี ตัวเราเองนี่แหละ จะอยู่อย่างมีความสุข สงบร่มเย็นอย่างแน่นอน เจ็ดข้อง่ายๆ ลองทำดูแล้วกันครับ ข้อแรก ไม่ประมาทในเวลา มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า วันคืนล่วงเลยไป บัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ จะมัวเมาทำในสิ่งที่ไร้สาระ เช่นเล่นไพ่ การพนัน คุยโมโอ้อวด เข้าสถานบันเทิง ไร้สาระ ให้เร่งรีบทำงานให้เต็มที่ ที่แข่งกับเวลา เพราะเวลามีน้อย เมื่อกลืนกินชีวิตไปแล้ว จะเรียกกลับคืนมาไม่ได้ สอง ไม่ประมาทในวัย มีสติเตือนตนอยู่เสมอ ว่าอย่าคิดว่าตัวเองยังเป็นเด็กอยู่ จึงเที่ยวเล่นเพลิดเพลินไปวันๆหนึ่ง เพราะถ้านับอายุตั้งแต่ชาติแรกๆ จนถึงบัดนี้ แต่ละคนต่างก็มีอายุคนละหลายพันปีแล้ว สาม ไม่ประมาทในความไม่มีโรค มีสติเตือนตนอยู่เสมอ ว่าอย่าคิดว่าเราแข็งแรงอยู่อย่างนี้ตลอดไป ถ้ากรรมชั่วในอดีตมาตามทัน อาจป่วยเป็นโรคไม่สบายเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้น ในระหว่างที่สุขภาพยังดีอยู่ ต้องรีบขวนขวายสร้างความดีให้เต็มที่ สี่ ไม่ประมาทในชีวิต มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า จะคิดว่าเรายังมีชีวิตอยู่สุขสบายดี เราจะยังมีชีวิตอยู่อีกนาน เพราะจริงๆแล้ว เราอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ มัจจุราชไม่มีเครื่องหมายนำหน้า จึงเร่งรีบขวนขวาย ในการละความชั่ว สร้างความดี และทำจิตใจให้ผ่องใสอย่างเต็มที่ ทุกรูปแบบทุกโอกาส ห้า ไม่ประมาทในการงาน มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า จะทำงานทุกอย่างที่มาถึงมือให้ดีที่สุด ทำอย่างทุ่มเทไม่ออมมือ ทำงานไม่ให้ค้างค้าง ไม่ท้อถอย ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง หก ไม่ประมาทในการศึกษา มีสติเตือนตนอยู่เสมอ ว่าจะขวนขวายหาความรู้อย่างเต็มที่ อะไรที่ควรอ่านควรท่อง ก็จะรีบอ่านรีบท่องโดยไม่แช่เชือน ตระหนักถึงคุณค่า และความสำคัญของการศึกษาหาความรู้ ที่จะเป็นกุญแจไขปัญหาชีวิต และสิ่งสุดท้าย คือไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรม มีสติเตือนตนอยู่เสมอ ว่าจะปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอไม่ย่อท้อ โดยเริ่มตั้งแต่บัดนี้ ไม่ใช่รอจนแก่ถึงเข้าวัด จะฟังเทศน์ก็หูตึง ฟังไม่ถนัด นั่งสมาธิก็ปวดเมื่อย คัดยอกไปหมด ลุกก็โอย นั่งก็โอย เมื่อระลึกได้เช่นนี้ จงมีความเพียร ใส่ใจในการปฏิบัติธรรม เพราะทราบดีว่าการปฏิบัติธรรมนั้น ทำให้เกิดความสุขแก่ตนทั้งโลกนี้และโลกหน้า และเป็นวิธีการเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมาย อันสูงสุดแห่งชีวิต นั่นก็คือนิพพาน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ช่องคิดดีทำดี Channel ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ